เมื่อก่อนประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม มีความสุขสงบ มีธงชาติ และก็มีเด็กๆ ขี่จักรยานอย่างมีความสุขตามทุ่งนา แม้กระทั่งหมาก็สามารถที่จะขี่สเก็ตบอร์ดเล่นได้ตามถนนอย่างไม่มีปัญหา ชาวบ้านชาวช่อง ทุกชาติภาษาก็อยู่รวมกันอย่างมีความสุข แม้กระทั่งหมูหมากาไก่แมว กินเหล้ากินเบียร์อย่างมีความสุข ไม่มีปัญหาอะไร การค้าขายก็มีความสุข ตลาดของก็ถูก ซื้อมาขายไป ชาวบ้านเฮฮาสนุกสุขสันต์ มีความสุขกันถ้วนหน้า แม้กระทั่งหมูก็เลี้ยงอย่างใหญ่ คนเลี้ยงหมูก็ดูดี หมูก็ดูดี ทหารก็เป็นมิตรกัน ถูกคอกัน ไม่ว่าจะประเทศไหนชาติไหน ก็เจอกันมีความสุข เที่ยวผับเที่ยวบาร์อย่างมีความสุข เป็นประเทศไทยที่มีความสงบสุขมาก อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ ทหารก็ถูกคอกัน ทำกับข้าวกินร่วมกันยังไม่มีปัญหา ไทยกับเขมรกัมพูชาก็เป็นเพื่อนกัน ทุกคนก็มีความสุขอย่างมากมาย แต่เดี๋ยวนี้อะไรมันก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ทหารกัมพูชากับไทยกลายเป็นเพื่อนที่ไม่รู้จักกัน ทุกคนต่างเป็นศัตรูกัน จากที่เคยมีความรักสมัครสมานสามัคคีกัน เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนละประเทศไปแล้ว ไม่รู้จักพี่จักน้อง เพราะเขาพระวิหารที่มีคนบางคนต้องการ มีคนบ้าอำนาจต้องการใช้รถถังใช้ทหารเป็นเครื่องมือในการฆ่ากันเอง เพื่อแย่งชิงประเทศ เดี๋ยวนี้ทหารไทยกับกัมพูชากลายเป็นศัตรูกัน ด้วยเพียงเพราะเหตุผลบางสิ่งบางอย่างของคนที่มีอำนาจ คนที่ละโมบโลภมาก คนที่อยากได้ประเทศเป็นของตัวเอง เดี๋ยวนี้ทหารต้องกลายเป็นคนที่มายิงและฆ่ากันเอง คนแถวสุรินทร์รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เลย อยากให้ประเทศสองประเทศ ประเทศกัมพูชากับประเทศไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้าน เป็นประเทศพี่ประเทศน้องที่มีความรักซึ่งกันและกัน ชาวบ้านชาวช่องจะทำมาหากินอย่างมีความสุข เราอยากที่จะให้อยู่กันอย่างสงบสุข ไม่อยากให้มีเครื่องบิน F-16 หรือรถถังมายิงใส่กัน ไม่อยากให้ต้องมากั้นรั้วแบ่งเขตกัน แต่อยากให้ไปมาหาสู่กัน ค้าขายกันอย่างมีเสรีภาพเหมือนดังก่อน เราเป็นประเทศพี่ประเทศน้อง เป็นพี่น้องกัน ไม่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นอย่างรุนแรง คนรู้สึกเสียใจที่มีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นแบบนี้ ณ ทุกวันนี้ มีทั้งทหาร มีทั้งรถถัง เพื่อแย่งชิงอำนาจ เพื่อแย่งชิงประเทศ เพื่อแย่งชิงแผ่นดินกัน ทุกคนรู้สึกเสียใจ ประชาชนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย โอ้ เราไม่อยากได้ยินเสียงระเบิด และเราไม่ได้อยากได้ยินเสียงปืน แต่เราอยากได้ยินแต่เสียงเพลง เสียงกีตาร์ร้องเพลงสนุกสนาน ค้าขายอย่างมีความสุข เป็นประเทศที่อยู่อย่างมีความสุข ไม่อยากนอนแบบหวาดระแวง ไม่อยากนอนแบบที่ไม่มีความสุข ไม่อยากนอนฝันร้ายถึงเครื่องบิน F-16 ถึงระเบิดอีกต่อไป แต่เราอยากมีสันติภาพ เราอยากมีความสุขกลับคืนมาสู่ประเทศไทยของเราเหมือนดังแต่ก่อน เราอยากทำมาหากินอย่างมีความสุขแบบชาวบ้านทั่วไปอย่างมีความสุข คนสุรินทร์ ไม่ว่าจะเป็นคนศรีสะเกษ อุบล ไม่ว่าจะเป็นคนจังหวัดไหนก็อยากมีความสุขทุกคน อยากให้ประเทศไทยกลับมามีสันติภาพเหมือนดังเดิม อยากให้ประชาชนยิ้มได้หัวเราะได้ อยากให้ประชาชนมีเงินมีทองใช้ แต่ไม่อยากให้ประชาชนต้องมาได้รับบาดเจ็บหรือทหารได้รับบาดเจ็บสูญเสียแขนขา เราอยากวิ่งอย่างมีความสุขเหมือนดังก่อน อยากให้ประเทศไทยมีเสรีภาพ